พี่เต้ครับหารสังเคราะห์เกเกเนี่ยเวลาผมเจอเนี่ยผมทำยังไงแม่งเล่นเกใส่ผมผมทำอะไรไม่ถูกเลยวิธีการเกโก้ง่ายๆเลยครับน้องหลักการสมองหมาปัญญาควายเลยก็คือมันเป็นการรวบรัดการหารพหุนามที่แม่งดูยุ่งยากให้เหลือเหมือนหารสั้นง่ายๆกระจอกกระจอกแต่มันก็จะมี concept แบบนี้ก็คือสมองเราก็จะต้องเห็นตัวเหี้ยนี่ว่าตัวตั้งและลูกตาถ้าไม่บอดก็จะต้องเห็นไอ้เหี้ยนี่ว่าตัวหารวิธีการก็คือให้มึงจับตัวหารเท่ากับ0มึงจับ x ลบ1เท่ากับ0แล้วมึงก็จะได้ว่า x ลบ1ย้ายข้างมาเป็น x เท่ากับ1กูขอเรียกไอ้เหี้ยนี่ว่าตัวหารตัวดำเนินการมึงเรียกว่าตัวเหี้ยอะไรก็ได้นะมันเป็นตัวใช้ทำ operation ของหารสังเคราะห์ ต่อไปเลยก็คือมึงจะต้องเอาไอ้ตัวเหี้ยเนี่ยเข้าไปใส่ในนี้การใส่เข้าไปเราจะไม่เขียน x โชว์แต่เราจะกระเด้าเข้าไปด้วยสัมประสิทธิ์วิธีกระเด้าเข้า x กำลัง3ไม่มีเลขข้างหน้าสัมประสิทธิ์0นะครับพี่ x y นั่นที่ yes ครับไม่ถูกต้องสัมประสิทธิ์ถ้ามันไม่โชว์ข้างหน้าแปลว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามันคือ1และนี่คือ 1x กำลัง3 2x กำลัง2กระเด้าแบบเดียวกัน 1x กำลัง1แล้วก็ลบ3วิธีต่อไปเลยก็คือให้น้องมองเลขข้างในทั้งหมดตรงนี้ถ้าเรามีตัวตั้งอะไรเรียบร้อยแล้วนะมึงกระเด้าเลขตัวแรกกระเด้าลงมาด้านล่างและเอาตัวทำการดำเนินการคูณกับเลขด้านล่าง1คูณ1ผลลัพธ์ได้1ถูกไหมคูณเสร็จกระเด้าขึ้นไปใส่ด้านบนและเอาไปบวกกับเลขด้านบนคอลัมน์ถัดไป2บวก1ควายๆก็คือ3แล้วก็เอา1กระแทกหน้า3คูณออกมาเป็น3กระเด้าขึ้นใส่ข้างบน1บวก3ได้4อ่ะ1กระแทกใส่คูณ4กระเด้าใส่ผลลัพธ์ได้4ขึ้นไปข้างบนลบ3บวก4คำตอบบวก1มึงจะเห็นเลยว่ามันเร็วกว่าหารทำการหารพหุนามเยอะเลยถ้ามึงเข้าใจหลักการนี้1เชี่ยนี่คืออะไร1ไอ้เชี่ยนี่เลขตัวสุดท้ายนะเราเรียกว่าเลขเศษ ดังนั้นแล้วผลลัพธ์ไอ้เชี่ยนี่เกิดอะไรขึ้นถ้ามึงทำหารสังเคราะห์เสร็จเพียง1รอบสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมาเลยก็คือ เดิม1อันนี้คือ 1x กำลัง3หารสังเคราะห์เสร็จมันยังเป็น1อยู่แต่1ไอ้เหี้ยนี่คือ 1x กำลัง2แล้วและ3ไอ้เหี้ยนี่คือบวก 3x กำลัง1มึงจะเห็นว่าทุกตัวโดนลดทอนกำลังและ4ไอ้เหี้ยนี่คือ4บวก x ไม่มีกำลังก็คือบวก4เฉยๆตามด้วยบวกค่าเศษเพื่อให้เขียนมันดูเป็น smooth แบบทางแบบคณิตศาสตร์เลยนะเว้ยเหี้ยเศษที่หารด้วยส่วนตัวนี้ไม่ลงตัวมันจะเป็น1ที่ส่วนด้วย x ลบ1และนี่คือวิธีการคิดหารสังเคราะห์แบบควายๆซึ่งโดยจุดประสงค์เลยมันอาจจะต้องทำให้เหี้ยนี่ลงตัวแต่อันนี้คือ concept ที่มึงต้องเข้าใจ ถ้ามึงเห็นภาพปัญญาเหลวตรงนี้มึงว่าไอ้ตัวเชี่ยนี่ได้ผลลัพธ์อะไรแล้วเหลือเศษเป็นอะไรจัดมาให้กูหน่อย